อันยอนเซโย นรบูนอันยอนเซโย สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับ สวัสดี วันนี้ก็มาต่ออ่า อ่าเคสสองนะครับ เมื่อเช้าไปเคสหนึ่งอันนี้จะให้ดูเคสสองนะฮะการทำงานนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เพิ่งเลิกงานนะทุกคน เมื่อเช้าก็ทำงานสองโมงนะครับ เลิกเลิกสามทุ่มนะครับ วันนี้ทำงานก็ วันนี้ก็สามทุ่มแล้วนะทุกคนนะ เข้าสองโมงฮะ ถ้ามีงานเพิ่มก็ เลิกสามทุ่มนะครับ พอดีงานของน้องกัมพูชา น้องสองคนก็มีโอนะฮะ น้องมาแท็กสามแล้วนะครับ ต่อสัญญาได้สามสามครั้งเป็นแท็กสามนะทุกคน น้องก็ทำโอไปถึงหกทุ่มนะครับ ยืนตั้งแต่สองโมงถึงหกทุ่มถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับ กับคนที่นะครับ ยังทำงานอยู่นะทั้งเดินทั้งวิ่งครับวันหนึ่งนะครับ ได้นั่งมั่งนิดหน่อยนะครับ ยังทำงานกันอยู่นะทุกคน พอดีผมเลิกงานแล้วกำลังเก็บของ อันนี้ก็ หนึ่ง อันนี้ได้อยู่ ห้าลังนะทุกคนวันนี้ ดูเวลานะครับ อันนี้ก็สามทุ่มนะทุกคน น้องต้องทำทำโออีกสามชั่วโมงหกทุ่มถึงจะเลิกงาน เช้าเข้าสองโมงเช้า เช้ามาก็จะมีน้ำกาแฟนะครับ กาแฟให้กินนะทุกคนนะ กาแฟแล้วแต่จะกินนะครับทุกช่วง เช้ามาผมเองก็กินกาแฟวันละสิบซองนะครับทุกคน กว่าจะถึงสามทุ่มวันละสิบเลยนะครับทุกคน ครับดีครับทุกคนบ๊ายบาย